แต่อ่า
Pa-Ma Turn Pro อี พี นี้เราจะมาดูห้องว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
เราจะจัดห้องลูกยังไง
อันนี้พวกตัวต่อ
จิ๊กซอว์ตัวต่อ
ครับ
อ่า puzzle เยอะมากเลยคือดีมากนะคะ แล้วก็อ่าอันนี้ดี หาภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้ได้ความรู้ได้ไอเดียเยอะมากจากปัญหาที่ปวดหัว
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บแตนแตนแตน
ค่ะ
อ่า
ห้องเรียบร้อยแล้วครับจากวันนั้นที่ยังไม่มีอะไรเลย
ใช่
อ่า Pa-Ma Turn Pro อี
แต่อ่า
พี นี้เราจะมาดูห้องว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
เราจะจัดห้องลูกยังไง แล้วโดยเฉพาะในกรณีที่มีลูกสองคน
อืม
ค่ะ
ต่างวัยด้วย
ครับ
ใช่
อ่าคนโตอายุเท่าไหร่คะ
คนโตสี่ขวบคนเล็กหนึ่งขวบค่ะ
อ่าทีนี้เราจะมีพื้นที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราต้องการให้เขามาใช้เป็นเหมือนห้องเล่นของลูกเป็นห้องสมุดของลูก
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของพี่ที่มันโตกับน้องที่ยังเล็ก
ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องของว่าถ้าพี่เล่นพี่จะเล่นของที่ค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ
เขาจะชอบเล่นเกมเล่นบอร์ดเกม
ค่ะ อ่าใช
กิจ่กรรมที่ซับซ้อนส่วนน้องนั้นน่ะจะใช้กำลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เล่นแบบเขายังเล่นรายละเอียดไม่ค่อยได้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีพื้นที่ให้น้องได้เล่นอิสระด้วย
ค่ะ
พี่ก็ได้เล่นทำงานอิสระของตัวเองด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าห้องจัดยังไงบ้าง
คือตอนแรกครั้งที่แล้วมาเนี่ยได้โจทย์จากพี่เกลมาว่าอันนี้ให้ทำเป็นเหมือนหนังสือของน้องของพี่ของน้องเก็บของเล่นของพี่ของน้องแล้วเราก็ไปไล่ดู YouTube ที่พี่เกลถ่ายเก็บไว้กับพวกของเล่นก็อาจจะมีแบบโละทิ้งไปบ้างกลัวโดนดุอ่ะไม่ใช่กลัวแบบอันนี้ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะรู้สึกผิดเลยทิ้งเองดีกว่า
ทีนี้เราไปดูกันที
ครับ
ตื่นเต้นอะใจเย็นนะพี่เกล
ละมุม โซนนี้เป็นโซนของใครคะ
อย่าเลยใจเย็นนะ
โซนนี้เป็นโซนกราฟครับ
กราฟค่ะ
กราฟอ่าหนังสือนิทานนะคะโอเคเขาชอบไหมคะหนังสือนิทาน
ชอบมาก
คือกราฟเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากมากเลยค่ะ
อืม อ่าฮะก็คือจับหนังสือมานั่งเปิด
ได้เลยอ่านวันหนึ่งได้เป็นแบบแต่ก่อนคือยี่สิบสามสิบเล่มแม่อ่านจนคอแห้ง
ตอนนี้ใครอ่าน
แม่ค่ะ
แม่
แต่ว่าก็จะมีแบบว่าแก๊งพี่เลี้ยงหรือพ่อที่เขาบอกว่าเขาจะหยิบมาวันนี้กราฟอยากอ่านเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีตอนกลางคืนเวลาจะอ่านจะก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะเลือกประมาณวันนี้กราฟขอสองเล่มเขาก็หยิบสองเล่มขึ้นไปนอนอะไรอย่างเงี้ยไปอ่านก่อนนอนแบบนั้น
โอเคแล้วเรามีเยอะไหมหนังสือพวกเนี้ย
เพียบ
โอเคใช้วิธีการ take turn หมายความว่าเด็กสลับเพราะว่าไม่งั้นเขาจะหมกมุ่นกับเรื่องเดิม
สลับ โอเค ค่ะ
หมายความว่าอ่ะเดือนนี้มีโปรเจกต์แบบนี้
ค่ะ
พออีกสักเดือนหนึ่งเปลี่ยนใหม่มันจะเหมือนเป็นเรื่องใหม่
ค่ะ โอเค
แล้วเราอยาก turn เพราะว่าเด็กอ่ะจะชอบซ้ำๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วความรู้เขาก็จะซ้ำๆนะคะถ้าขยันก็สองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ในนี้แล้ว
แต่แดน
โอ้ย
อันนี้บทบาทสมมุติครับ
โอเค
เป็นพ่อเขาจัดค่ะทุกอันเลยมุมทุกมุมพ่อจัดหมด
ยอดประเสริฐมาก
เท่าที่ได้นะครับเอาเท่าที่ได้
อ่ะฮะคือเขาชอบไหมบทบาทสมมติ
เขาชอบค่ะ เขาแต่ว่าเขาชอบเชฟมากกว่า
เขาชอบเป็นเชฟมากชอบทำอาหารมาก
เหรอ
ใช่
โหทรงดีนะ
ขอพ่อกับแม่ไปเรียนทำอาหาร
เรียนทำอาหาร
อ่าดีดีโอเคไหมเรา
โอเค
โอ้โหได้หมด
แล้วที่เลือกทำคือทำเค้กด้วยไม่ทำของหวานเอ้ยไม่ทำของคาว
โอเคชอบ
อยากเป็นเชฟที่ทำของหวาน
เฉพาะ โอเคเหมือนรู้ตัวเองเนาะ
ค่ะ
โอเคดีค่ะอันนี้นะคะ เล่นบ่อยแค่ไหน
อืมถ้าถ้าเชฟอาจจะทุกวันแต่อันนี้คือแล้วแต่ถ้าหยิบออกมาเขาก็จะเล่นอย่างวันนี้เขามาเปิดเขาก็บอกแม่วันนี้กัฟอยากขายไอติมเขาก็หยิบไอติมลงมาแบบนั้น
ทีนี้บางครั้งบทบาทสมมุติถ้าเขาชอบเชฟอะมันจะเชฟตลอด
อ่าโอเค
อาจจะต้องเราอาจจะต้องขอให้เขาเล่นอย่างอื่นด้วย
โอเค
โอเค
อ่าแต่เล่นได้นะคะเหมือนเขานั่งเล่นอิสระอย่างนี้ได้แต่ว่าพยายามให้เขาชวนเขาเล่นอย่างอื่นด้วยเพราะเราต้องการสมมุติหลายๆเรื่อง
ครับ
โอเค
สมมุติหลายๆบทบาท
อันนี้เป็นบอร์ดเกมค่ะ ที่แม่แม่ชอบเล่นมาก
สนุกเนาะ
แม่ก็เลยซื้อมาสนองตัวเองแล้วแม่ก็เลยชวนลูกเล่นด้วย
ซึ่งตอนนี้พี่รู้สึกว่าบอร์ดเกมมันทำออกมาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วถูกมากเลย
ถูกมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนแพงมากอะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนซื้อที่ห้าพันอะสะเทือนอะ
เดี๋ยวนี้เกมเศรษฐีสี่สิบเจ็ดบาทอย่างเงี้ย
ใช่เยอะด้วย
เพิ่งช็อปเพิ่งช็อปเมื่อวาน
อ่าฮะแล้วก็อ่าอันนี้ดีหาภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคน้องชอบเล่นไหม
กราฟชอบเล่นทุกอันแต่บางอันที่มันจะยากนิดนึงที่มันต่อออกทาง ที่เราเคยเล่นตอนที่เราเรียนอะที่เกลให้หนูเล่นอะ
อ่าอ่า ค่ะก็ยังไม่ได้
ก็ยังยังยังไม่ได้เท่าไหร่ใช่ค่ะ
รอห้าขวบเดี๋ยวห้าขวบได้
อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้พยายามให้ลูกแบบว่า ถ้าเขายังไม่ชอบก็ยังไม่อยากยัดเยียด
โอเค อ่าแล้วฝั่งนี้คือ
ฝั่งนี้เป็นตู้โชว์เป็นแบบบทบาทสมมุติที่มันดูน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเออเอามาโชว์หน่อยเพราะว่า มันชั้นมันโล่งๆอยู่เท่านั้นเลยค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตู้กระปุกออมสินลูกค่ะ
นี่ ดี ไอ วาย มากนะคะนำเสนอ <laughs> ตอนแรกนึกว่าทำบุญมูลนิธิ something
อันนี้ของพี่กาอันนี้ของน้องเกน
อ่า
แบบนี้วันไหน
น่ารัก
เวลามี
เขาแบบ
มาก
ใครให้มาหรือ
ใครให้มาหรือแบบวันนี้เขาทำงานบ้านเราก็จะแบบอ่า
สะสมตังค์
อ่าสะสมเงินไว้แบบนี้แล้วก็พาไปเปิดบัญชี
อ่าโอเคค่ะ วันนี้พี่เจอน้องกราฟอะเหมือนเจอ
ค่ะ
picture ใหม่เลยอะ รู้สึกไหม
เขาไหว้สวยมาก
ว่ายสวยมากทำไมอยู่ดีๆมันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
หนูก็ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริงๆหนูแค่รู้สึกว่าเหมือนหลังๆมาเหมือนเราเจอใครเยอะมากขึ้นแล้วเราก็แบบอ่ะพี่เกลสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะหนูรู้สึกเหมือน
ทำให้ลูกเห็น
เหมือนสิ่งที่เราทำกันแล้ว
มันออกผลเนาะ
อยู่ๆเขาก็ทำตาม
คือตั้งใจสวัสดีมากอะ
ค่ะ
จากรอบที่แล้วที่เรามา
อ่าสอบ
<laughs> เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
นี่ยังแอบมีเป็นอยู่นะนิ่ง
แต่นี้ก็มีแต่เขาก็เหมือนกับเหมือนเราแบบหนูหนูพูดอย่างนี้การ์ดจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมไปพื้นที่ตรงนั้นเลยของลูก
อ่า
เขาก็ไปปล่อยพลังตรงนั้น
โอเคห้ามถูกคนอื่น
ใช่
อ่าดีมากค่ะฝั่งนี้
ฝั่งนี้เป็นจริงๆมันเป็นจิ๊กซอว์
ๆข้างล่างข้างล่างนี่เป็น art ของกราฟของกราฟทั้งหมดครับเป็นพวก art งาน
อ๋อเอาข้างล่างก่อน
art
อืม
คือกราฟอาจจะเป็นคนชอบระบายสีมาก วาดรูป
พวกนี้เราสาม
อันเนี้ยกราฟทำ
เราสามารถซื้อกรอบรูปที่มันเปลี่ยนได้แล้วเรามาวางแบบ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยลูกจะได้รู้สึกแบบแล้วอาทิตย์อาทิตย์นี้เปลี่ยนผลงาน ให้เขาเลือกว่าเขาอยากเอาผลงานกรอบรูปแบบตั้งธรรมดา
ค่ะ
ให้เขาโชว์ผลงานแล้วเขาจะได้ภูมิใจ
โอเค
ได้ครับ
อืม
หนูจะไป
จัดไป
เอามาแต่งห้องนี้ได้นะคะ
แล้วเขาก็ชอบวาดรูปวาดเส้นนะ
แล้วก็ ไม่อยากให้ทิ้งเลย
โหเก็บเยอะมาก
ใส่แฟ้มค่ะใส่แฟ้มที่มันเป็นใสๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขียนวันที่ไว้
จริงเหรอ
ด้านหลังนี่
ยอมรับจากใจทิ้งจ้ะ
โอ้สำหรับเด็กมัน
เพราะว่า
เก็บเก็บเก็บแม่เก็บ
คือ สำหรับเด็กมันคือ portfolio ที่เขาภูมิใจนะ
แต่หนูอะ ขอเขานะคะบอกกราฟมันมีบางอันให้กราฟเลือกเก็บได้ไหมเพราะว่าวันหนึ่งเขาทำอ่ะ
เยอะ
มันเยอะมากเลยอะพี่เกลเยอะแบบยี่สิบสามสิบแผ่นต่อวันเลยค่ะ
งั้นให้เขาเลือก
หนูให้เขาเลือกหนูไม่ได้ทิ้งแอบทิ้งนะคะ
อ่าว่าจะเก็บอันไหนอ่าเสร็จแล้วเราก็ทำหาแฟ้มมาใส่หรือใส่ใส่กล่องไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ใส่กรอบ ใช่ค่ะได้ค่ะ
แล้วจริงๆนะถ้าเราเขียนวันที่ไว้อะเราจะเห็น จุดเริ่มแล้วเดี๋ยวเราอาจจะทำอะไรกับสิ่งนี้ได้
พัฒนาการ อันนี้อันนี้คือพี่พี่แก๊งพี่เลี้ยงวาดรูปแล้วเขาแบบมาช่วยระบายสีอย่างเงี้ยอันนี้เขาระบายเอง
คือเขียนวันที่ไว้เลยค่ะ
ได้ครับ
โอเค
นี่เราจะได้รู้วิวัฒนาการของลูกว่าจากจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งใครจะไปรู้เขาอาจจะเป็นเชฟชื่อดัง
อ่า
แล้วเขาก็จะบอกว่าเขามาจากไหนอะที่มาของเขาเราเก็บพอร์ตเป็นที่มาให้เขาอืมแต่ว่าเลือกไว้
โอเค ค่ะ ค่ะ ได้
ได้แล้วจัดไปครับ
อ่าโอเคนี่
อันนี้พวกตัวต่อ
จิ๊กซอว์ตัวต่อ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็ของแบบประดับ decorate ธรรมดา
โอเค อันนี้
นี่ก็เกมบอร์ดเกม
อันนี้สนุกนะ
อันนี้สนุก
ครับ
อ่าฮะ
การนี้กับเล่นสนุกมาก
ค่ะ นี่ของน้องเกณฑ์เล่นได้
ใช่ค่ะนี่ของน้องเกณฑ์นี่ของน้องเกณฑ์
เกณฑ์เล่นได้โอเค puzzle เยอะมากเลยคือดีมากนะคะ
หนูชอบต่อค่ะ <laughs> ทุกอย่างที่ซื้อเยอะๆคือแม่ทั้งนั้น
<laughs> แม่ enjoy
อันนี้ก็พวก
ใช่
art เหมือนกันครับ
นี่
อาร์ตเหมือนกัน
มาทางนี้เนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับชอบมากครับ
ชอบเนาะ
ชอบมาอาหารระบายสีวาดรูป
ชอบระบายสีมาก
อ่าจริงๆตอนที่เราเขาชอบเชฟอะเราทำ ทำเป็นวงกลมแล้วให้เขาบอกว่านี่แต่งหน้าเค้กแล้วให้เขาดีไซน์หน้าเค้กอะ
อืม
มันก็จะไปผนวกกับความเป็นเชฟอะ
อือหือ
เออ
อืมหนังสือ
อะไรนะ
อ่
แล้วก็
อันนี้คือ
า
เป็นพวกตัวต่ออิสระ
อิสระ
อ่าชอบไหมอันเนี้ย
อันเนี้ยกราฟชอบอยู่ช่วงหนึ่ง
พ่อชอบ
พ่อชอบ
และอันเนี้ยพ่อชอบ
<laughs> พ่อพ่อชอบพวกเลโก้ไหม
พ่อพ่อชอบแบบต่ออะไรแบบเนี้ยเลโก้พ่อพ่อชอบอยู่นะครับ
อ่า อ่า
อยากให้ลูกเล่นนะแต่ว่าไม่อยากบังคับอ่ะกลัวซื้อมาลูกไม่เล่น
ต้องให้พ่อช่วย
วิธีการที่จะทำให้เด็กเล่นเลโก้ตอนนี้เราจะใช้เลโก้ชิ้นใหญ่ก่อนดูโป้เนาะ
อ๋อที่พี่เกลเคยบอกครั้งที่แล้ว
แล้วพ่ออะ ต่อเป็นรถต่อเป็นเครื่องบินง่ายๆคือเด็กอะ
อือหือ
ภาพภาพสี่มิติพวกนี้มันยากแต่ถ้าพ่อต่อพ่อแกล้งมานั่งพอเขา
ค่ะ
free play พ่อมานั่งต่อต่อเล่นๆ
ค่ะ
ต่อเป็นเครื่องบินต่อเป็นรถ
ค่ะ
ทำเป็นขนมเค้กที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อทิ้งไว้
อืม
ค่ะ
แล้วก็ลองเอาเลโก้ทิ้งไว้ อ่าแล้วเขาถึงจะทำเพราะมันยาก
โอเคนี่ก็หนังสือ
สีเยอะมาก
เยอะจริง
นี่คัดออกไปเยอะแล้วนะ
enjoy มากเลยอ่ะภาษาไทยภาษาอังกฤษคะ
ส่วนใหญ่หนูอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อนอ่านเพื่อนเพื่อนเอามาให้
อ่าโอเคค่ะ
แล้วก็จะให้แบบว่าใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็มาอ่านไป
โอเคตรงนี้เป็นของเล่นอิสระ
ตรงนี้ก็เป็นอิสระใช่ค่ะ
อ่าเลิศหรูมากค่ะ นี่ฝีมือใครคะ
อันนี้เขาก็ช่วยๆกันทำกับเดอะแก๊ง
เชฟเหรอคะ อ่า
แบบว่ากราฟปั้นแบนๆแต่ อันนี้กราฟปั้นกลมๆแต่ว่าพี่มะนาวก็จะมาคอยประกอบคอยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แบบนั้น
ตัวนี้มุมนี้ใครชอบ
กราฟ
กราฟชอบ
ค่ะ
อือหือเกณฑ์ชอบไหม
กราฟเป็นหลักเกณฑ์จะชอบมาลื้อเล่น
อืมตอนนี้ถ้าน้องอ่ะน้องก็จะแบบหยิบอันนี้
ใช่แล้วก็เคาะ
ใช่
อาจจะเลียอาจจะเคาะอาจจะโยน
เคาะเปิด เปิดทุกอันเปิด
น้องจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องเป็นช่างสำรวจอยู่
ค่ะ
ก็ปล่อยน้องสำรวจนะคะ
ค่ะ
ของอิสระเกณฑ์ ปกติแล้วคืออะไร
อยู่ตรงนู้น ของอิสระเกณฑ์ ส่วนใหญ่หนูก็จะหยิบมาจากในตู้นี้ให้เขาเล่นค่ะอันนี้จะเป็นของน้องเกณฑ์ก็คือจะหยิบมาแบบวันละชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ดีมากค่ะ
ก็มีแค่นี้
เกณฑ์สามารถนั่งเล่นคนเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นานแค่ไหนอะ
อยู่ได้นานเลยค่ะ คือถ้าไม่มีใครกวนก็ปล่อยเขาได้เลย
โอเคเขาสามารถนั่งอยู่โดยไม่มีคนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้สบายใช่ไหม
ได้ค่ะ
กราฟอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> มันต่างกันตรงไหนคะทำไมลูกสองคนช่างแตกต่างกัน คนโตเลี้ยงยังไงน้องกราฟเลี้ยงยังไง
คนโตคืออยู่ในสายตาตลอดไม่มีใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ว่าจะกินจะนอนจะทำทุกอย่างคือมีคนอยู่ตลอด
อ่ะเขาจะต้องเห็นมนุษย์
เขาไม่รู้หนูไม่รู้ว่าเขาต้องเห็นมนุษย์ไหมแต่เราทำให้เขาเห็นเราตลอด
ว่าเราอยู่ตรงนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วส่งผลยังไงตอนโตบ้าง
ส่งผลยังไงตอนโตคือเวลานอนจะนอนคนเดียวไม่ได้
จะอยู่คนเดียวไม่ได้ตอนนอน
ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
กายแบบนี้เลยค่ะ
อ่าต้อง
แบบนี้
มั่นใจ
ใช่ค่ะถึงจะหลับ
อ่าฮะ
ค่ะ
โอเคงั้นแอสไซครั้งต่อไปคือการฝึกกราฟนั่งเล่น
โอเคคนเดียว
คนเดียว
ครับ
โอเค
อย่างน้อยแบบสิบนาทีอ่ะ
โอเคเป้าหมายสิบนาที
อืมให้ได้สิบนาทีเพราะเกณฑ์เนี่ยพี่เห็นเลยว่า
โอเค
เกณฑ์อยู่ได้ง่ายมากอ่ะ
ค่ะ
เพราะเขาอยู่ได้ง่ายมากชีวิตเขาในวันต่อไปความสุขเขาจะง่ายพี่เพิ่งเจอผู้ใหญ่ที่มาถามพี่ว่าทำไมอ่ะเขารู้สึกว่าเขาซื้อรถคันนี้เขามีความสุขตอนจอง พอได้รถมาเฉยๆ
อือหือ
ต้องจองรถใหม่อีกละไม่มีความสุขแล้วเขาสงสัยว่าทำไมพี่ถึงไม่เห็นต้องซื้ออะไรเลย
อือหือ
แล้วมันมีความสุขง่ายเพราะพี่บอกเขาว่าความสุขของพี่คือวันนี้ไม่มีเรื่องอ่ะ
อือหือ อืม
วันนี้
อืม
วันนี้ไม่มีปัญหา วันนี้ไม่มีอะไรเข้ามาแล้วใช้ชีวิตปกติธรรมดามันคือความสุขก็เหมือนที่
อือหือ
เกณฑ์นั่งดูอากาศอะความสุขมันแค่นั้นแหละแต่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงเขาถึงจะคิดแบบนี้ได้นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะปรับกราฟเพื่อให้เขาได้รู้ว่าจริงๆการอยู่กับความเงียบความสงบมันก็คือความสุขรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะโอเค อี พี นี้ตรวจบ้านกันไปแล้วให้การบ้านด้วยแล้วเดี๋ยว
<laughs>
อี พี หน้าเราจะมาเช็ค
ค่ะ
เช็คงานว่าทำได้ไหมนะคะโอเค
ได้ค่ะ
Pa-Ma Turn Pro ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อี พี นี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีรายละเอียดและเนื้อหาที่น่าสนใจต่ออีกเยอะเลย ท่านสามารถรับชมเนื้อหานี้ต่อในรูปแบบ uncut ยาวๆเต็มอิ่มได้ แค่เพียงกดลิงก์ใต้คลิป และสมัครสมาชิกบ้านพี่เกลเพียงเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ พร้อมแล้วสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ